สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวWATSAWAN INGNIM รหัสนักศึกษา หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง สาม สี่ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอโครงงาน comparator ic ค่ะ โดยวงจรที่เลือกมานะคะก็คือ Automatic Fan Controller Circuit ค่ะ หรือวงจรควบคุมพัดลมอัตโนมัติค่ะ ถ้าพูดถึงพัดลมเนี่ยคงเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกบ้านจะต้องมีใช้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะเป็นเครื่องที่ระบายอากาศและระบายความร้อนได้ดี แต่ถ้าเรามีพัดลมที่เปิดปิดอัตโนมัติ ควบคุมโดยอุณหภูมิเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ดีและสะดวกสบายแก่ทุกท่านมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ การนอนหลับในเวลากลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดลง ท่านก็จะรู้สึกหนาว ดังนั้นค่ะ เมื่อเราเปิดพัดลมทิ้งไว้เนี่ย เมื่อเรารู้สึกหนาวเราก็ต้องตื่นขึ้นมาปิดพัดลมใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเนี่ยได้ติดตั้งวงจรควบคุมพัดลมอัตโนมัติด้วยอุณหภูมิไปแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาปิดเลยค่ะ เพราะพัดลมจะปิดเองอัตโนมัติตามอุณหภูมิที่ท่านได้เซตไว้นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวต้านทานค่ะ ค่าความต้านทาน สิบ กิโลโอห์มจำนวน สอง ตัว ค่าความต้านทาน ห้าสิบ กิโลโอห์มจำนวน หนึ่ง ตัว ค่าความต้านทาน สอง กิโลโอห์มจำนวน หนึ่ง ตัว ค่าความต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มจำนวน หนึ่ง ตัว และค่าความต้านทาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มจำนวน หนึ่ง ตัวค่ะ สอง นะคะ ตัวต้านทานปรับค่าได้ ค่าความต้านทานที่ สิบห้า กิโลโอห์มจำนวน หนึ่ง ตัวค่ะ สาม เทอร์โมมิสเตอร์ สี่ มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ห้า ทรานซิสเตอร์ เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ หก ไดโอด เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด เจ็ด ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็น สามสามเก้า และ แปด ค่ะ รีเลย์ หก โวลต์ หลักการทำงานของวงจรนะคะ เริ่มต้นจ่ายไฟนะคะ อันนี้จะเป็น block diagram นะคะ เราจะเริ่มต้นที่จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หลังจากนั้นค่ะ เอ็น ที ซี หรือตัวสัมประสิทธิ์อุณหภูมิเนี่ย ก็จะเริ่มทำงานจับอุณหภูมินะคะ ถ้าอุณหภูมินะคะ มากกว่า ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เป็นจริงวงจร comparator ทำงานนะคะ หลังจากที่ comparator ทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปสั่งการให้รีเลย์เนี่ยเริ่มทำงาน รีเลย์ก็จะสับขาลงมา หลังจากนั้นก็จะไปทำให้พัดลมหมุนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ยมากน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศา วงจร comparator จะไม่ทำงาน หลังจากที่วงจร comparator ไม่ทำงานแล้ว รีเลย์ก็จะไม่ทำงานด้วย รีเลย์จะไม่สับขาลงมา ดังนั้นพัดลมก็จะไม่หมุนนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือวงจรทั้งหมดที่เราจะมา simulate ให้ทุกท่านดูนะคะว่าวงจรของเราเนี่ยเริ่มทำงานยังไงนะคะ โดยตอนนี้นะคะทุกท่านจะเห็นว่าพัดลมของเราเนี่ยไม่หมุนใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีอุณหภูมิในตัวควบคุมนั่นเองค่ะ เราเซตค่าไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา พัดลมจะไม่หมุนนะคะ และถ้าเราลดอุณหภูมิลง พัดลมก็จะไม่หมุนเช่นกันค่ะ แต่ถ้า เมื่อพัดลมไม่หมุนเนี่ยแสดงว่า comparator ของเราเนี่ยนะคะ ไม่ทำงานค่ะ เมื่อ comparator ของเราไม่ทำงานเนี่ยก็จะสั่งการให้รีเลย์เนี่ยไม่ทำงานด้วยเช่นกัน รีเลย์จะไม่สับขาสวิตช์ลงมานะคะ ไฟก็จะไม่ครบวงจร จึงทำให้พัดลมเนี่ยไม่หมุนนั่นเองค่ะ แต่ถ้านะคะเราเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพัดลมเนี่ยจะเริ่มทำงานที่ สามสิบห้า องศา พัดลมเนี่ยจะเริ่มหมุนที่ สามสิบห้า องศา แสดงว่ารีเลย์ของเราเนี่ยทำงานนั่นเองค่ะ เมื่อรีเลย์ทำงาน มันก็จะสั่งการให้ เมื่อ comparator ทำงาน มันก็สั่งการให้รีเลย์ทำงาน และรีเลย์เนี่ยก็จะสับสวิตช์ลงมาทำให้ไฟเนี่ยครบวงจร เมื่อไฟครบวงจรแล้วเนี่ยพัดลมของเราก็จะหมุนอย่างที่ท่านเห็นนั่นเองค่ะ และถ้าเรานะคะเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆ เป็น สี่สิบ หรือเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยจน max นะคะ เราก็จะเห็นได้พัดลมของเรายังทำงานอยู่นั่นเองค่ะ โดยที่พัดลมของเราเนี่ยจะหยุดเราตั้งค่าให้พัดลมเนี่ยดับ หรือหยุดหมุนเนี่ยตอน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือพัดลมเราจะหยุดหมุนที่ ยี่สิบห้า องศาค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาเป็นการคำนวณหาค่า วี ที เอช และ วี ที แอล นะคะ โดยจากวงจรเนี่ย เราจะต่อแบบ non-inverting comparator นะคะ โดยสมการของ วี ที เอช นะคะ จะเท่ากับ วี เอส ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง คูณด้วย V low ค่ะ โดยที่ วี เอส ของเรานะคะ หาได้จาก อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะคะ และบวก หนึ่ง ค่ะ และคูณด้วย V reference ค่ะ ส่วน วี ที แอล นะคะ จะหาได้จาก วี เอส ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง คูณด้วย V high ค่ะ เมื่อเราได้สมการของทั้ง วี ที เอช และ วี ที แอล ที่ตอบแบบ non-inverting แล้วนะคะ เราก็จะมาคิดหาค่ากันค่ะ ก็คือคิดหาค่าของ วี ที เอช ก่อนเลยนะคะ วี ที เอช เนี่ยก็คือ วี เอส ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง คูณ V low ใช่ไหมคะ ค่ะ วี เอส นะคะก็จะหาได้จาก อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก หนึ่ง แล้วก็คูณ V ref นะคะ อาร์ สอง ในที่นี้ของเรานะคะก็คือ ห้าสิบ กิโลโอห์มค่ะ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ของเรานะคะก็คือ หนึ่ง กิโลโอห์มค่ะ และบวก อาร์ สอง ก็คือ ห้าสิบ กิโลโอห์มนะคะ และบวก หนึ่ง นะคะ และคูณด้วย V reference ค่ะ V reference ของเราในที่นี้นะคะ ก็คือเราจะเริ่มนับจากที่มอเตอร์หมุนนะคะ จะหาได้จากการ simulate ในวงจรในโปรแกรมนะคะก็จะได้ แปดจุดเก้าเก้า ค่ะ แปดจุดเก้าเก้า โวลต์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นก้อนของ วี เอส นะคะ ต่อไปเราจะมาหาก้อนหลังก็คือก้อนนี้กันค่ะ ก็จะหาได้จากนะคะ ลบค่ะ อาร์ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง กิโลโอห์มใช่ไหมคะ ส่วนด้วย อาร์ สอง ก็คือ ห้าสิบ กิโลโอห์มค่ะ และคูณด้วย V low ค่ะ V low เนี่ยเราจะปรับค่าของอุณหภูมิเนี่ย เราจะรับอุณหภูมิเนี่ยได้น้อยที่สุดเนี่ย จะทำให้พัดลมหยุดหมุนเนี่ย เราจะปรับให้น้อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือจะได้ V low ออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า มิลลิโวลต์นะคะ สองร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า มิลลิโวลต์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการคิดเลขเลยค่ะ คิดเลขออกมาแล้วนะคะ ก้อนแรกได้ แปดจุดแปดหนึ่ง ค่ะ ก้อนที่สองได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ลบกันนะคะ ก็จะได้ แปดจุดแปดศูนย์ห้า โวลต์นั่นเองค่ะ โดย วี ที เอช ของเรานะคะ ออกมาก็จะอยู่ที่ แปดจุดแปดศูนย์ห้า โวลต์นะคะ ต่อไปเมื่อเราได้ วี ที เอช แล้วนะคะ เราก็จะมาหา วี ที แอล กันค่ะ วี ที แอล เนี่ยก็จะใช้สูตรว่า วี เอส ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง คูณด้วย V high ใช่ไหมคะ วี เอส ก็ใช้ก้อนเดิมนะคะ คือ แปดจุดแปดหนึ่ง นะคะ ลบกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง เค ส่วน อาร์ สอง ก็คือ ห้าสิบ เค นะคะ แล้วก็คูณด้วย V high V high นะคะ เราก็จะปรับค่าอุณหภูมิเนี่ยให้สูงที่สุด แล้วเราจะได้ V high ออกมานะคะ โดยที่นี้ V high ของเราก็เท่ากับ สิบจุดห้าสอง โวลต์นะคะ ก็นำมาใส่เลยค่ะ สิบจุดห้าสอง ค่ะ โวลต์ คิดเลขออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดจุดหก โวลต์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทั้ง วี ที เอช และ วี ที แอล แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาหา Hysteresis กันค่ะ Hysteresis นะคะ จะหาได้จาก วี ที เอช นะคะ ลบ วี ที แอล ค่ะ วี ที เอช ในที่นี้ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ แปดจุดแปดศูนย์ห้า โวลต์นะคะ ลบกับ วี ที แอล ค่ะ ก็คือ แปดจุดหก โวลต์ คำตอบที่ได้ออกมาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองศูนย์ห้า โวลต์นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ทั้ง วี ที เอช วี ที แอล แล้วก็ได้ Hysteresis แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกราฟกันค่ะ กราฟของเรานะคะ ก็คือจะเป็น ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็น วี ศูนย์ ตัวนี้เป็น V in นะคะ ค่ะ โดยที่เส้นสีฟ้านะคะ ก็คือ เมื่อเราป้อนแรงดันเนี่ยเข้าไปนะคะ ที่ค่าน้อยมากๆนะคะ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะดันตัวเองค่ะ ขึ้นไปที่ V ขึ้นไปที่จุดจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไหลออกแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วทิศทางการไหลของกระแสก็จะเป็นทางนี้ค่ะ ทิศทางการไหลนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปทางนี้ ก็คือไปทางซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือค่ะ ขออภัย ไปทางขวามือค่ะ แล้วก็ช่วงตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ค่ะ จะเรียกว่า V V low ค่ะ จะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า มิลลิแอมป์ค่ะ เอ้ย มิลลิโวลต์ค่ะ แล้วก็เส้นตรงนี้ค่ะ จะคือ V high ค่ะ จะเท่ากับ สิบจุดห้าสอง โวลต์นั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น วี ที เอช นั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อเรา วี ที เอช แล้วนะคะ ก็จะมี เราก็จะหา วี ที แอล นะคะ วี ที แอล ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ป้อนแรงดันสูงเข้าไปปุ๊บ พอถึงจุดหนึ่งเขาจะลดตัวลงมา คือเราจะป้อนแรงดันสูงเข้าไปใช่ไหมคะ ปึ๊บ พอถึงจุดหนึ่งก็จะลดตัวลงมาอย่างนี้ แล้วก็ออกไปอย่างนี้ค่ะ ทิศทางการไหลนะคะ ก็จะเป็นทางนี้ค่ะ ไปแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ไหลลงมา อย่างนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น วี ที แอล นั่นเองค่ะ ส่วน Hysteresis นะคะ ช่วงของ Hysteresis ก็จะเป็นช่วงสีชมพูตรงนี้ค่ะ สีชมพูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Hysteresis นะคะ Hysteresis เนี่ยของเราจะที่เราคิดมาจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า โวลต์ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของที่เราจะหา non inverting โดยเราหาที่ วี ที เอช วี ที แอล แล้วก็ค่า hysteresis รวมถึงกราฟนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเรายังเหลือตัวอะไรที่ต้องหาบ้าง ดูนะคะ ในวงจรของเราเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเราจะมี R put up อยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเรามี R put up ในวงจรนะคะ เราก็ต้องคิด R put up ในวงจรด้วยค่ะ เราก็จะมาคิด R put up ในวงจรกันค่ะ โดยที่ R put up นะคะ ก็จะหาได้จาก ไอ ศูนย์ เนี่ยของ R put up เนี่ยจากเบอร์ แอล เอ็ม สามสามเก้า นะคะ จะอยู่ที่ R put up เนี่ยของเบอร์ แอล เอ็ม สามสามเก้า นะคะ จะมีค่า ไอ ศูนย์ นะคะ อยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบหก มิลลิแอมป์ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้ เราจะเลือกใช้อยู่ที่ สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ และค่า วี ซี อี นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง โวลต์ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มหา R put up กัน โดยสมการหา R put up เนี่ย ก็จะเท่ากับ V logic ลบกับ วี ซี อี แล้วก็ส่วนด้วย ไอ ศูนย์ นะคะ V logic ในที่นี้นะคะ ก็คือ V จากแหล่งจ่ายนะคะ V จากแหล่งจ่ายของเราก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็ลบด้วย วี ซี อี ก็คือ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะคะ ส่วนด้วย ไอ ศูนย์ ที่เราเลือกใช้ก็คือ สิบ มิลลิแอมป์นะคะ คิดค่าออกมาก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โอห์มค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ R put up แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องมาหาค่าของ หาค่า ที อาร์ ค่ะ โดย ที อาร์ ที่เราจะใช้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของแรงดันนะคะ ของ แอล เอ็ม สามสามเก้า นะคะ ที อาร์ ก็จะมีสูตรว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ และคูณด้วยนะคะ อาร์ ซี ค่ะ โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ที่เราคิดไว้นะคะ ก็จะได้ สองจุดสาม ค่ะ ลบกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อันนี้เราคิดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ R นะคะ R ในที่นี้เราก็คือเราจะใช้ R put up ค่ะ R put up ของเรานะคะ ก็คือ สองเอ่อสองร้อยสี่สิบ โอห์มใช่ไหมคะ ส่วน C เนี่ย ก็จะเป็นค่าของตัว capacitor ที่อยู่ใน IC แอล เอ็ม สามสามเก้า นะคะ ในที่เราใช้จาก Data Sheet นะคะ เราเราจะให้เราจะใช้ สามสิบ พิโกฟารัดค่ะ คิดค่าออกมานะคะ ก็จะเป็น สิบห้าจุดแปดสี่ nanosec นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือทั้งหมดที่เราต้องหานะคะ ก็คือเราจะต้องหาทั้ง VTH VTL แล้วก็ Hysteresis ค่ะ ส่วนสุดท้ายถ้าเรามี R put up ในวงจรนะคะ เราก็ต้องหา R put up แล้วก็หาค่า ที อาร์ ด้วยค่ะ